น้ำมันมะพร้าวเนี่ยสามารถเอามาใช้ในการบำรุงเส้นผมและก็หนังศีรษะ ต้องบอกว่า
ค่ะ
มันมีงานวิจัย สามารถจะใช้ในการบำรุงหนังศีรษะ แล้วก็แก้ไขเส้นผมที่มันมีลักษณะเสีย แล้วก็ผมที่ขาดหลุดร่วงได้
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสิ่งที่ช่วยก็คือไอ้ตัว oil ตัวเนี้ยมันไปเติมพวกรูพรุนที่อยู่ภายในโครงสร้างของเส้นผม มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยกลับมาแข็งแรง
อ
แล้วก็ดูชุ่มชื้น
ืม
มีน้ำหนัก แล้วก็ไม่ขาดไม่หลุดร่วงง่าย อืมอันนี้คือสมบัติที่สำคัญของมัน
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณแนนเขายังพบว่าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันยังสามารถช่วยลดการสูญเสียกลุ่มพวกโปรตีนของเส้นผมได้
ค่ะ
กลุ่มคนที่โดนสารเคมี โดนมลภาวะต่างๆ หรือโดนแสง ยู วี ที่ทำลายหนังศีรษะแล้วเส้นผม ก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยมีกรอบ ลักษณะกรอบแห้งเสีย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพอเราไปใช้พวกน้ำมันมะพร้าว จริงๆเขามีงานวิจัยแล้วพบว่ามันทำให้เส้นผมดีขึ้น ก็คือเส้นผมที่เสียหายไปน่ะมันสามารถที่จะป้องกันการเสียหายของเส้นผมที่เกิดจากมลพิษ หรือเกิดจากแสงแดดที่เราพูดไปตอนต้นได้
ค่ะ ค่ะ
อีก study หนึ่งคุณแนนเขาเป็นงานวิจัยในสัตว์ทดลองในกระต่ายกับในหนู
ค่ะ
เขาพบว่ามันมี formulation ก็คือการใช้ตัว emulsion ที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าว กับ rice bran oil เนี่ยเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยพบว่ามันมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยในการที่ทำให้เส้นผมเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมา แล้วก็ทำให้มีการงอกใหม่ของเส้นผม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มีความน่าสนใจ นั่นแสดงว่าสารอาหารที่มันอยู่ในน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
มันสามารถที่จะช่วยในการโปรโมทหรือช่วยในการกระตุ้นการเจริญ ของเส้นผมได้
อืม
แล้วก็อีกงานวิจัยหนึ่ง อันนี้เป็นรีวิวนะคะเป็นการรวบรวม
ค่ะ
paper จากหลายๆ paper เนี่ย ซึ่งจากรีวิวอันนี้เขาพบว่ามันมีรายงานอันนึงจากในกลุ่มของชาวฟิจิเนี่ย ได้นำน้ำมันมะพร้าวมาใช้ในการป้องกันอาการผมร่วง
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีหลักฐานว่ามันช่วยในเรื่องของการเจริญของเส้นผม หรือช่วยในการป้องกันการทำลายของเส้นผมจากสาเหตุต่างๆ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามถ้าเรามีปัญหาผมร่วง
อา
ต้องหาสาเหตุก่อนว่าผมที่ร่วง หรือว่ามีปัญหาผมร่วงเรื้อรังเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร คือสาเหตุของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะต้องแนะนำให้ไปพบแพทย์ก่อนอ่าเพื่อจะวินิจฉัยว่าปัญหาของเราเนี่ยเป็นจากสาเหตุอะไรนะคะเพื่อที่จะวางแผนการรักษาได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงกับปัญหาของคนไข้แต่ละคน
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา
แต่ถ้าอยากจะเลือก
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวที่เอามาใช้ในการที่ช่วยเรื่องของบำรุงดูแลป้องกันเส้นผม
บำรุงดูแลป้องกันนะคุณหมอเนาะอืมอันนี้นันว่าได้
หรือหนังศีรษะอันนี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้พยายามเลือก
ค่ะ ค่ะ
นะแบรนด์ที่มีการรับรอง คณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทยแล้วเนี่ยถ้าได้ Certify โดยมาตรฐานสากล อย่างเช่น
ค่ะ
ยู เอส ดี เอ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่า
ยิ่งดีเข้าไปใหญ่
ยิ่งดีขึ้นมาใหญ่ละ
อื
เพราะว่ามันคือ
ม
Certify ว่าเป็นออร์แกนิกตั้งแต่ขบวนการปลูกจนกระทั่งถึงขบวนการผลิต
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยคอกที่มาจากมูลสัตว์นะคะ หรือว่าไม่มีสารพวกสารปรุงแต่งกลิ่น ปรุงแต่งสีหรือปรุงแต่งรส
ค่ะ
ผลิตโดยขบวนการสกัดเย็น ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะคงนะวิตามิน คงสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายที่ช่วยในการลดการอักเสบได้
ค่ะ
นะ
นี่แบบนี้นี่คุณวีหรือว่าคุณผู้ชมคนอื่นนะคะ ที่แบบว่าอยากจะดูแลผมตัวเองด้วยน้ำมันมะพร้าวนี่ก็รู้ไปแล้วว่าวิธีการเลือกยังไง แล้วก็คุณสมบัติเขามีอะไรบ้าง คือถึงขั้นมีงานวิจัยรับรองแบบมีทั้ง
ใช่
อย. มีทั้ง ยู เอส ดี เอ หรือว่าจะต้องเป็นแบบสีออกเหลืองทองแบบนี้ค่ะ
สีแบบเหลืองทองเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่ามันมีสารโมโนลินอยู่ในปริมาณสูง
ค่ะ ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกนะคะ
อืมค่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกนี่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดมากๆนะคะใคร
ค่ะ